สวัสดีจ้าพี่น้องท่านผู้ชมมื้อนี้มาพบกับช่องยายไพพากินพารวยคือเก่าเหมือนเดิมเนาะจ้ามื้อนี้ยายไพได้นำข้อมูลแนวทางตำลาวมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางเนาะจ้าก่อนจะไปรับชมรับฟังยายไพฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ยายไพนำเด้อจ้าพี่น้องแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะค่ะเนาะยามยายไพลงคลิปใหม่ๆหรือว่าอัปเดตคลิปใหม่ๆพี่น้องก็สิบ่ได้พลาดเบิ่งพลาดชมแนวทางเนาะจ้าพี่น้องมักอาจารย์ใดชื่นชอบอาจารย์ใดหรือว่าจะคอมเมนต์เข้ามาคุยมาทักทายกับยายไพกะคอมเมนต์มาใต้คลิปข้างล่างได้เนาะพี่น้องเนาะกับบ่เว้าหลายยายห้างพี่น้องจ๋าไปเบิ่งข้อมูลแนวทางตำลาวอาจารย์ทัดแหลกเพิ่นเลยเนาะค่ะเนาะแนวทางนี้เป็นแนวทางมาเบิ่งค่ะตำลาวแนวทางของอาจารย์สมัยนะคะพี่น้องค่ะอาจารย์สมัยบอกว่าตำลาววันนี้มาเบิ่งเลขเด่นเพิ่นก่อนเนาะจ้ะพี่น้องอ่างวดที่แล้วเขาตะสองนะจ๊ะงวดนี้มาตามต่อหกเจ็ดห้าหนึ่งว่าซั่นหกเจ็ดห้าหนึ่งว่าซั่นเนาะมาเบิ่งค่ะเพิ่นบอกว่ากันหนึ่งสองกับห้าสองนำเด้อว่าซั่นเนาะจ้ะสำหรับตำลาวไอ้สมัยมื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางตำลาวชุดตัดของแอดไนเนาะแอดไนบอกว่ามื้อนี้เด่นเก้า สองเก้า สี่เก้า ห้าเก้า สองสองเก้า สี่สี่เก้า สี่สองเก้า เก้าสองเก้า รูดเก้าและลืมห้าเก้าเก้านำเด้อว่าซั่นแอดอ่าแอดไนแล้วว่าเนาะไผมักแนวทางแอดไนก็แคปหน้าจอนำเพิ่นได้เลยเนาะพี่น้องเนาะพิจารณานำเพิ่นได้ค่ะพี่น้องค่ะต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางมาเบิ่งค่ะพี่น้องค่ะเป็นแนวทางของอันแอดอันนี้น่าจะเป็นแนวทางของอันเก่าเงินเก่าทองเนาะพี่น้องเนาะรูดหาว่าสั่นพี่น้องจ้ะรูดเน้นสี่กับหาฟันสี่เพิ่นเพิ่นฟันสี่เนาะพี่น้องมีสองห้าสี่หกสามห้าสี่เจ็ดห้าสี่หกห้าสี่เจ็ดฟันสี่หกหกสี่ล่องสี่เจ็ดเจ็ดสี่สำหรับแนวทางเก้าเงินเก้าทองตำลาวมื้อนี้เนาะจ้ะต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางของแอดชายกูเนาะมาเบิ่งค่ะงวดที่แล้วสิบเก้าเมษาเมื่อกี้เอ่อเขาเขาบอกพี่น้องเพิ่นหลุดนะจ๊ะเพราะว่าออกเจ็ดหนึ่งก็สองสี่เนาะแต่ว่าเลขตารางเพิ่นเขามาตามต่อจากมื้อนี้เพิ่นบอกว่าแปดหนึ่งแปดสอง แปดหนึ่ง แปดหก แปดสอง เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าหก ศูนย์หนึ่ง ศูนย์หกและศูนย์สองนะคะมักตัวใดก็พิจารณาตามเพิ่นได้เนาะต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางจานกรกาฬสินธุ์เด่นศูนย์ ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า ศูนย์หก ศูนย์แปด ศูนย์เก้า สี่ศูนย์หกนะคะต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางเพิ่นให้มาเนาะเพิ่นบอกว่าแอดฟินิกเด่นเก้า เก้าสอง เก้าแปด สองเก้าแปดสำหรับแนวทางของแอดฟินิกเนาะต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางของเงินตำเล่าแนวทางของหนุ่มลำชีวาสันพี่น้องเด่นสามราคาพี่น้องคะเน้นสามสี่แปดสามสี่นะจ๊ะสุดเต็ม แคปหน้าจอเลยเนาะพี่น้องเนาะ คันอ่านให้บ่หลายก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเนาะค่ะเนาะ อากาศร้อนบักคักพี่น้องจักสิว่าแนวใดเนาะบ่เป็นตาอยู่ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทาง สรุปเลขเพื่อนบ้านบ่าวไทยญ้อเนาะค่ะ ยี่สิบสองว่าซั่นพี่น้องเพิ่นบอกว่าเอ่อ คู่ทางหกสี่กับห้าหนึ่งว่าซั่นแคปหน้าจอชุดเต็มเพิ่นได้เลยแล้วพี่น้อง ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางของยายไพเนาะอ่าแนวทางยายไพมื้อนี้หลุดหลุดสามงวดสี่งวดแล้วเนาะพี่น้องแม่นบ่มาตามต่อจ้ะว่างวดนี้เพิ่นจะมาบ่เด่นห้ากับสอง ห้าสอง ห้าแปด ห้าหนึ่งนะคะพี่น้องคะแล้วก็ชุดวินชุดวินมื้อนี้มีหลายตัวแน่เนาะพี่น้องเพราะว่าอ่าเพิ่นมีสองสูตรเนาะเอามาสองสูตรมาโฮมกันเลยห้าแปดหนึ่งสองสามศูนย์ สองสูตรชนกันอยู่ที่หนึ่งสองมาคู่เลยเด้อพี่น้องหนึ่งสองนะคะกะพิจารณานำเพิ่นได้เนาะต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางตำลาวเนาะเอ่อตำลาวของบ่าวไทยญ้อคือกันนะคะพี่น้อง แปดสี่เจ็ดนะคะข้างบนเน้นสี่เจ็ด คันให้ เว้ากับสิเป็นน่าจะเป็นสี่เจ็ดบนหาล่างศูนย์ อ่าห้าศูนย์ล่างนะคะต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางแอดก่อนเกมเนาะไปมักแนวทางแอดก่อนเกมตามไทยมาเบิ่งตำลาวเด่นสี่ สี่เก้า สี่สาม สี่เจ็ด สี่สอง สามเก้า สามเจ็ด สามสอง เก้าเจ็ด เก้าสอง เจ็ดสองนะคะชุดวินอยู่เพิ่นชุดวินเพิ่นอยู่ที่สี่สามเก้าเจ็ดสองนะคะต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางของน้าอ้วนเนาะโดนๆพอน้าอ้วนเทื่อนึงเพิ่นถามหาว่าอาจารย์เสน่ห์มีบ่อาจารย์เสน่ห์ยายไพบ่เห็นลงหลายงวดแล้วเนาะพี่น้องเนาะ มาเบิ่งค่ะน้าอ้วนบอกว่าเด่นเก้ากับศูนย์เน้นศูนย์ห้า ศูนย์สี่ เก้าห้าและเก้าสี่ชุดเต็มแคปหน้าหน้าจอสำหรับแนวทางน้าอ้วนเนาะ มักตัวใดก็พิจารณาตามเพิ่นได้ค่ะพี่น้อง ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางว่าซั่นค่ะพี่น้องค่ะเป็นแนวทางของแอดทอนตำราพารวยเนาะแอดทอนตำราพารวยเพิ่นบอกว่ามื้อนี้เด่นสามเด่นห้าและแปดว่าซั่นเพิ่นวงกลมให้เนาะพี่น้องมีแปดห้า เก้าห้า แปดศูนย์ เก้าหนึ่ง ศูนย์แปดห้า แปดเก้าหนึ่ง รูดแปดว่าซั่นสำหรับแนวทางของอัน เอ่อ แอดทอนนะคะพี่น้องค่ะมากระจวดจาดตามเพิ่นได้เลยเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางอ่าละอ่อนเหนือนะยี่สิบสองเมษาตำลาวเนาะค่ะข้างล่างหนึ่งห้า เจ็ดห้า แปดห้าข้างบนสองสามและสองสี่ชุดเต็มแคปหน้าจอสำหรับแนวทางของเพิ่นเนาะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางเอ่อข้อค้นคนสูตรพี่น้องมาเบิ่งนะจ้ะ เออ งวดนี้เพิ่นเด่นเพิ่นให้มาเนาะพี่น้องเพิ่นบอกว่าศูนย์สอง เจ็ดเก้า เจ็ดสี่ เจ็ดห้า หนึ่งห้าและศูนย์ห้า ข้อค้นคนสูตรเนาะพี่น้อง ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางของหนุ่มลำชีเอ้ยของแอดหมีนะคะพี่น้องคะแอดหมีบอกว่าเลขเด่นงวดนี้เพิ่นบอกว่าเด่นห้านะจ๊ะพี่น้องห้าห้า ห้าเจ็ด ห้าเก้า เจ็ดเก้า เจ็ดห้าเก้านะคะพี่น้อง ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางของแอดแวนเนาะแอดแวนบอกว่ามื้อนี้เด่นสาม สามเก้า หกเก้า สามสี่ หกสี่ เอ่อสี่สามเก้านะจ๊ะพี่น้องกับพิจารณาตามเพิ่นได้เนาะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางเซียนพยัคฆ์เนาะเซียนพยัคฆ์บอกว่าเด่นเจ็ดกับเก้า เจ็ดสี่ เจ็ดหก เจ็ดแปด เจ็ดเก้า เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าห้าและเก้าแปดนะคะสำหรับแนวทางเซียนพยัคฆ์เนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้แอดประคำหน่อยยายไพ่พี่น้องเตรียมปากกาจดไว้เนาะเพราะว่าอย่าอย่าผู้ใดมีปากกาเตรียมจดไว้ อายไพ่อ่านแนวทางของแอดบักหำน้อยแล้วยายไพ่สิบอกแนวทางของแอดบักหลาเนาะ แอดบักหำน้อยบอกว่าตำล่ามื้อนี้เด่นเก้าวิ่งบนล่างเก้า เก้าหนึ่ง เก้าห้า เก้าเจ็ดวินอยู่ที่หนึ่งห้า เจ็ดเก้าเอามามาเบิ่งแนวทางตำล่าแอดบักหลาเอาลงมาได้ยายไพ่จะบอกเนาะเด่นเพิ่นเด่นศูนย์กับสี่ผู้ใดมักรูดให้รูดศูนย์กับสี่สำหรับแนวทางของแอดบักหลาเนาะ เพิ่นบอกว่าศูนย์สี่ฟาดศูนย์เจ็ดกับสี่เจ็ด อ่ะพิจารณาได้ค่ะพี่น้องมักตัวใดก็จั่วจัดเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางของแอดรัชนกเนาะแอดรัชนกบอกว่างวดนี้เด่นแปด หกแปด เก้าแปด ห้าแปด สองห้าแปด สามหกแปด สามเก้าแปดและสามห้าแปดเนาะค่ะพี่น้องสำหรับแนวทางของแอดรัชนกเนาะต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางแอดเดชาตำราวันนี้เด่นห้ากับหก สองเจ็ดห้า สองแปดห้าบนล่างเจ็ดห้าแปดห้าเก้าห้านะคะพิจารณาได้เนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางแคปหน้าจอเลยนะคะสำหรับแนวทางคนไทยหัวใจซิงเนาะ ยี่สิบสองเมษาเด่นห้ากับหกเนาะงวดที่แล้วเด่นเจ็ดอ่าเด่นหกกับเจ็ดนะคะงวดนี้เด่นห้ากับหกเนาะมากับพิจารณาน้ำเพิ่นได้เนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทาง ข้อค้นคนสูตรตำลาวงวดที่แล้วเด่นเก้ากับสองมาออกสี่สองเนาะจ้ะงวดนี้เด่นสี่กับเจ็ดเด่นสี่และเจ็ดข้างบน ข้างบนเด่นสี่ข้างล่างเด่นห้าเด้อพี่น้องข้างบนเด่นสี่ข้างล่างเด่นห้าเนาะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางนักคำนวณบ้านนอกเนาะเลขเด่นงวดที่แล้วเข้าเจ็ดงวดนี้สามสี่ห้านะคะต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางสูตรนี้เนาะ เลขชนข้างบนห้าศูนย์ศูนย์ห้านะคะ หกเก้าหกห้าศูนย์หกเก้าห้าศูนย์นะคะ ข้างล่างชนเก้าเด่นหกหกเก้าเก้าหกเปอร์เซ็นต์พี่น้องมีสี่ตัวพร้อมแคปหน้าจอได้เลยเนาะค่ะต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางของแอตเตเนาะแอตเตมีหลายใบ ใบนี้เจ็ดสองเก้าสอง เก้าเจ็ดเจ็ดเก้าเนาะจ้ะต่อไปเลยจ้ะใบนี้อีกใบหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะแคปหน้าจอเลยเนาะจ้ะ แคปหน้าจอเลยเนาะจ้ะเพิ่นมีแปดหนึ่งแปดสองเก้าหนึ่งและเก้าสองนะคะ ต่อไปเลยค่ะอีกใบหนึ่งหรือเปล่านะคะพี่น้องมาเบิ่ง สูตรใหม่สูตรเก่าภาษาพี่น้องสองเจ็ดสองแปดสามเจ็ดและสามแปดสำหรับแนวทางเอเตเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางอาจารย์เสือคิมชากลางลาวเด่นหนึ่งนะคะเน้นหนึ่งหาหนึ่งหกหนึ่งแปดห้าหนึ่งแปดว่าซั่นสำหรับแนวทางของ อ่าอาจารย์เสือคิมชากลางลาวชุดเต็มแคปหน้าจอเลยเนาะค่ะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของแอดก่อนเนาะค่ะเพิ่นบอกว่าสองเก้าห้าศูนย์ห้าหนึ่งเก้าห้าเน้นห้าศูนย์นะคะพี่น้อง ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของ หนุ่มสุพรรณพี่น้องผู้ใดรอแนวทางหนุ่มสุพรรณนะเด่นสามกับสี่เน้นสาม สามสี่ สามห้า สามหก สี่สี่ สี่ห้าและสี่หกกับตามเล่ามื้อนี้เนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางไม่ได้ลงโดนเราได้พี่น้องอาจารย์แม่นบนเนาะเด่นแปดกับเก้าเน้นหาแปดกับหาเก้า ชุดเต็มเพิ่นแคปหน้าจอเลยพี่น้องอาจารย์แม่นบนนะคะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของลุงนินเนาะลุงนินบอกว่ามือนี้เด่นหนึ่งกับหกแปดเก้าหนึ่งสองสี่อ่าสี่สองหก หกแปดหนึ่งนะจ๊ะสองหก สี่หก หกหนึ่งแปดหนึ่งเก้าหนึ่ง เก้าแปดนะคะ อ่าแล้วก็เพิ่นบอกว่าเบิ้ลหนึ่งหนึ่งนะคะพี่น้องสำหรับแนวทางลุงนินเนาะ อันนี้เป็นแนวทางตำล่าวมือนี้เด่นเก่าว่าสั่นเก้าห้าเก้าหกเก้าเจ็ดเก้าแปดเก้าเก้าและสองสองเน้นเก้าเก้าห้าเก้าเก้าว่าสั่นพี่น้อง ต่อไปเลยเอาเบิร์ดซ้ำนี่แหล้วเนาะพี่น้องเนาะท้ายคลิปนี้ยายไพ่ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเนาะจ้ะที่ได้เข้ามารับชมรับฟังขอให้สุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆปังๆสุขผู้สุขคนขอขอบคุณทุกสำนักทุกอาจารย์เนาะจ้ะที่ได้แบ่งปันข้อมูลแนวทางให้ยายไพ่มาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางเนาะจ้ะ ขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะสวัสดีจ้า